สวัสดีครับผม Nattapark Posri รหัสนักศึกษา 5310063101 สำหรับคลิปนี้นะครับจะแสดงวิธีการทำส่วนของคอชิ้นงานนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็จะสเก็ตนะครับสเก็ตลงบน top plane นะครับ ใช้วงกลมรัศ diameter เท่ากับ 40 มิลนะครับ เสร็จแล้วก็ extrude มัน ขึ้นมา 50 ต่อมาผมก็จะสเก็ต center line นะครับ แล้ว center line ของผมเนี่ยจะลากผ่าน จุดศูนย์กลาง นะครับ เสร็จแล้วครับผมก็จะสร้าง plane ใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งเป็น plane ที่ อยู่ข้างในตัวชิ้นงานนะครับ เรียบร้อยครับ <coughs> ทีนี้ผมก็ จะดูแค่ข้างในของมันนะครับ ต่อมาผมก็จะเริ่มสเก็ตแล้วนะครับ โดยใช้คำสั่ง เส้นตรงเนี่ยฮะ ต่อมาผมก็จะกำหนดความสัมพันธ์ให้กับ รูปนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอสร้าง center line ก่อน กำหนดความสัมพันธ์นะครับ ให้สองเส้นนี้coincident กัน แล้วก็จุดนี้กับ center line เรียบร้อยครับ แล้วก็จะกำหนดขนาดเลยนะครับ ตรงนี้เป็น 18 มิลนะครับ ตรงนี้สูงขึ้นมา 15 นะครับ กลาง 15 จุดกึ่งกลางระหว่างจุดกึ่งกลางวงเส้นโค้งนะครับ กว้าง 15 ส่วนเส้นโค้งด้านบนนะครับ ก็ รัศมีก็ 15 นะครับ
มันแค่ โอ้โอ้ชื่อได้เดี๋ยวก็ไม่ได้
แล้วก็
ไม่พ่อไอ้
กำหนดตรงนี้นะครับ
ตื้อก็ได้
ให้เป็น 22 นะครับ
ใจ
ครับผมเราก็จะได้ ผมก็จะได้ รูปที่มัน fully defined นะครับ เสร็จแล้วก็จากนั้นก็ เรียบร้อยนะครับ เสร็จ ครับ ต่อมาผมจะสร้างส่วนข้างหน้านะครับ ที่เป็น รูปตัว C นะครับ โดยที่ผมจะสเก็ตลงบน right plane นะครับ เริ่มจากสร้างวงกลม2วงนะครับ วงแรกนะครับ วงข้างนอกครับ ผมกำหนดให้มี รัศมีเท่ากับ diameter เท่ากับ 45 นะครับ วงข้างในเท่ากับ 35 นะครับ แบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ กำหนด ความระยะห่างนะครับ ระยะห่างให้กับ วงกลมวงนี้นะครับ ห่างมาตรงนี้เท่ากับ 55 นะครับ แล้วก็ ห่าง สูงขึ้นไปเท่ากับ 35 นะครับ ก็ได้ออกมาดังรูปนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะ ตัดตรงนี้ออกนะครับ โดยจะ ใช้คำสั่งสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ กำหนด diameter นะครับแล้วก็กำหนด ขนาดความสูงเท่ากับ 10 นะครับ นะครับคือผมต้องการตัดส่วนนี้ออกนะครับจากนั้นก็ใช้คำสั่ง trim นะครับ trim แล้วก็ power trim นะครับ ลบออก ลบส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็ extrude มัน extrude แบบ my plane นะครับ เพื่อที่จะให้มันออกด้านข้างทั้งสองด้านนะครับ extrude เท่ากับ 40 นะครับ
ไม่ได้แล้วเหรอ
โอเคนะครับ แล้วก็จะได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ต่อมาผมก็จะ ทำส่วนคอของมันนะครับ โดยส่วนคอเนี่ยผมจะ extrude มาจากรูปที่ผมวาดไว้แล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้อง เลือก รูปที่ผมวาดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ extrude โดยที่ คำสั่งฟังก์ชัน extrude เนี่ย ผมจะกำหนดเงื่อนไขโดย อันนี้เป็นup to body นะครับ ต่อมา ตรงนี้นะครับเป็นทิศทางในการ extrude นะครับ ผมก็จะเลือก ขออภัยครับผมลืม ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะก่อนจะ extrude ก่อนจะสร้างคอเนี่ยผมต้อง
จะให้แม็ก
สร้างทิศทางให้กับ extrude ก่อน ในที่ผมจะใช้ center line นะครับ
ไม่ต้องใส่เยอะ
ลากจากจุดศูนย์กลางของวงกลม มายังกึ่งกลางของเส้นนะครับ เรียบร้อยนะฮะ เสร็จแล้วก็ ทำต่อจากเมื่อกี้ครับ ผมก็จะทำการ extrude รูปที่ผม วาดไว้นะครับ โดยที่คำสั่งนะครับจะสั่งเป็น up to body นะครับ ตรงนี้ครับก็ ส่วนของช่องนี้นะครับ เลือกทิศทางก็คือทิศทางของ เส้นทัลลายที่ผมสร้างไว้นะครับ body ตรงนี้ก็คือ เลือกส่วนนี้นะ แล้วก็กำหนดกราฟมันเท่ากับ7องศานะครับ เราก็จะได้ นะครับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว โอเค นะครับ เรียบร้อยครับ ผมก็จะได้ส่วนคอของมันออกมาแบบนี้นะครับ ต่อมาผมก็จะสร้าง ข้างหน้าเนี่ยฮะ sketch plane นี้นะครับ ใช้วงกลม รัศมีเท่ากับ
ไม่ได้หรอก
diameter เท่ากับ 6 มิลนะครับ ก็คือ diameter เท่ากับ 12 มิลนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ แล้วผมก็จะ
พออยู่มาเล่น
copy โดยกดที่รูปเดิมนะครับ และ Ctrl C
ดีนะลง
และเลือก plane ที่ต้องการวางและ Ctrl V
เริ่มแต่นับหนึ่งสองสาม one two three four five six seven
เสร็จแล้วครับ ผมก็จะจัดการ ให้มัน
ที่ทำมันอยู่เนี่ย
ตรงกันนะครับ โดยเนี่ยครับเลือก select all เอ้ยขออภัยครับ
ให้
โดยเลือก
ดูหลัง
edit sketch นะครับ แล้วก็จัดให้มัน อยู่กึ่งกลาง นะครับ เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวให้ลูกดูนะ
ผมก็จะได้วงกลมตามต้องการ แล้วก็ extrude มัน extrude มันขึ้นมาเท่ากับ10 มิลนะครับ
ดูนะ
10 มิล
ตอนนี้
โอเคครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ 10 มิล
แล้วนี่
เรียบร้อยครับ ผมก็จะได้รูป ตามนี้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการ เจาะผิวชิ้นงานนะครับ เริ่มจากส่วนนี้ก่อนนะครับ ผมใช้ offset นะครับ offset โดยที่ เป็น reverse ครับ แล้วก็ ห่างจากขอบเท่ากับ 5 มิลนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ extrude cut มัน extrude ลึกลงไปเท่ากับ 5 มิลนะครับ 5 มิลแล้วก็ดับ7องศานะครับ เสร็จแล้วครับ ต่อมาผมก็จะ ใช้ Hole Wizard นะครับ เจาะรูต่อไปนะครับ โดยที่ Hole Wizard ผมเจาะตรงนี้นะครับ ก็คือจะใช้ Hole Type เป็น Counter Bore นะครับ คือนี้นะครับ Counter Bore Standard DIN นะครับ Type ก็เป็น เนี่ยครับ ถูกแล้วครับ DIN 912 912 นะครับ Size เป็น M8 นะครับ Fit เป็น Loose ครับ Through all 20 มิลแล้วก็ 90 ดีกรีถูกนะครับ แล้วก็ position วันนี้ แล้วก็ เลือกให้มันอยู่ตรงกลางครับ โดยจะเริ่มมาแตะที่ขอบก่อน มันจะมี ปรากฏขึ้นมาครับ นี่ครับ เราก็จะได้ตามนี้ครับ เรียบร้อยแล้วก็กดถูกโอเค
Four five
ครับผม เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะ เจาะรูด้านล่างนะครับ
Eight
บนเพลนนี้นะครับ ใช้วงกลม
อังกฤษเอามองหน้าพ่อ one one two three
ครับ โดยที่ diameter มันเท่ากับ
four
25 มิลนะครับ
five
25 มิล เสร็จแล้วก็
seven
extrude มัน
eight nine
cut extrude นะครับ
ไม่ต้องเจ็ด N ในใจหรอก nine
extrude โดยที่ end condition นะครับ ผมจะกำหนดให้เป็น
three
อ๋อขออภัยครับ
five
เป็น
six eight
offset surface เนี่ยครับ
eight
offset surface
nine 10
แล้ว plane ตรงนี้นะครับ ผมจะเลือกที่ตรงนี้นะครับ
ทีเนี่ยโอเค
ครับ แล้วก็ระยะห่างเป็น distance เป็น 5 นะครับ ตามนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเค ครับผมก็จะได้ ตามนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนี่ครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค
ตั้งหนึ่งจุดได้แล้วนะ
ต่อไปผมก็จะทำการเจาะรู ตรงนี้นะครับ โดยใช้คำสั่ง hole wizard นะครับ ใช้เป็น hole นะครับ
One
hole แล้วก็มีcondition ดังนี้นะครับ standard เป็น DIN ถูกแล้วนะครับ ใช้เป็นdrill size นะครับ ถูกแล้วครับ size เป็น 8 นะครับ ตามนี้ครับ ถูกแล้วครับ
One two three four five
แล้วก็ position บนนี้
six seven eight nine.
กำหนดเป็นto all นะครับ เสร็จแล้วครับกดที่ถูก โอเค ก็จะได้ดังนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ ต่อมาก็จะเป็นการลบคมให้กับชิ้นงานนะครับ ลบคมให้กับชิ้นงาน ใช้คำสั่ง fillet นะครับ fillet ผมกำหนดให้3มิลนะครับ3มิลก็จะมีในส่วนของ ส่วนนี้ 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 ครับ
No thank you ก็พูดตามเลย
หมดแล้วนะฮะ
No thank you No thank you
แล้วก็กด โอเค
Yes
เรียบร้อยนะครับ ต่อมาจะ fillet ต่อนะครับ
yes
fillet คราวนี้1มิลนะครับ
like yes
1มิลก็จะมี
please no thank you
นี้ นี้
thank you
ส่วนนี้
เวลาพูดถึง th ตรงนี้ต้องดังตลอด
ส่วนนี้
thank you no thank you เดี๋ยวเราเรือต้องม้วนลิ้นตัวอะไรกันดังอยู่ฝรั่งจะตอบไปเรื่อย no thank you no thank you อ่า Bye. Hello. How you do? ถ้าเขาถามว่า how do you do
เรียบร้อยนะครับ โอเค
เราตอบ how do you do
ผมก็ได้
how do you do ไม่ใช่ใน
ชิ้นงานตามต้องการนะครับ
คน เป็นทางการทางการเดียวเป็นแบบ
แล้วก็ จะใส่สีให้มันเล็กน้อยนะครับ
how do you do how do you do เขาถามว่า how do you do เขาถามว่า how are you ตอบอะไร how are you how are you how are you Fine ได้ Fine fine thank you ต้องตามด้วยขอบคุณเหรอสบายดีเขาถามว่า
ครับ
สบายดีเหรอ
สีตาม นี้
How are you
ก็สำหรับชิ้นงานผมก็มีเพียงเท่านี้ครับผมครับ
เออ thank you.